Charyl Chappuis. I play for Buriram United. I'm midfielder and my price is seven point two million baht.
สวัสดีครับ ผมอุ้มธีราทร บุญมาทันนะครับ สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับ
<laughs> um, I don't know yet. Uh, I'm still young, but it's possible, of course. Coach is interesting, and of course, after retiring football, I want to stay in football. I don't know if as a coach or a scout, we will see.
ก็ถ้าได้รับโอกาสจากสโมสรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีความคิดที่อยากจะเป็นโค้ชต่อครับ ถ้าผมเป็นโค้ชก็จะทำบอลสไตล์เล่นบอลเท้าสู่เท้าครับ แล้วก็อย่างแรกเลยก็คงเน้นไปที่เด็กไทยให้เล่นฟิตเนสก่อนครับ เพราะว่าฟิตเนสนี้เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเด็กไทยครับ ก็จะเน้นที่ฟิตเนสแล้วก็ค่อยมาเรื่องแท็กติกในการเล่นในการยืนตำแหน่งให้ถูกครับ เพราะว่าปัจจุบันนักบอลไทยยังยืนตำแหน่งไม่ถูกในการที่จะรับส่งบอลอะไร
Uh, of course, I want to play football, so with the ball, like Barcelona style, you can say, or Arsenal. I like this style and
เป็นตามสถานการณ์ครับ ก็ สี่สามสาม กับ สามห้าสอง อย่างเงี้ยครับ ก็ สามห้าสอง ต้องเป็นต้องเป็นผู้เล่นที่ สิบเอ็ด คนแรก หรือว่าตัวสำรองต้องต้องมีความที่ความสามารถเฉพาะตัวเก่งครับ แล้วก็ในการเล่นริมเส้นทั้งซ้ายทั้งขวาต้องต้องต้องเอ่อต้องเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่ง ถ้าเล่น สามห้าสอง ก็มีเซนเตอร์แบ็กที่ฉลาดจ่ายบอลฉลาดอะไรเงี้ยเลือกจ่ายทั้งริมเส้นได้ข้างในได้ แล้วก็ศูนย์หน้าอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าเป็น สี่สามสาม ก็จะเน้นสไตล์ครองบอลเหนียวแน่นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หาจังหวะโจมตีด้านข้าง
I like, uh, four three three, so with one defender midfield. I think for me it's the best system to play my style of football. <laughs> And, uh, yeah, every big teams, when I see they, they play four three three. Yeah. So of course I have to say my coach now in Buriram United, but I like also Scott Cooper. He was good coach, and of course Coach Tech.
And in the world, for me, I have two. It's Hitzfeld, it's Swiss national team coach. He was before Bayern and, and now, of course, Guardiola. I like to keep the ball. I like to have the ball, not to run without ball. So I like this style of football, yeah.
อรรถพล อุสภาคมครับที่ เอ่อเคยร่วมงานกันแล้วก็ คิดว่าเป็นคนที่ มีความมีความเก่งอยู่ในอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเล่น ก็ ผมว่าเขาเป็นคนวางวางรูปแบบการเล่นได้ดีครับก็ อาจจะขาดจิตวิทยานิดนึงกับนักบอลอะไรเงี้ยครับก็ผมว่าเชื่อว่า เขายังเป็นโค้ชที่น่ากลัว เป็นอันดับหนึ่งที่น่ากลัวในในในเมืองไทยครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าอยู่แล้วครับที่เล่นบอลเท้าสู่เท้าอะไรเงี้ยผมชอบที่เออ ในการวางแผนไม่ว่าจะทำทีมไหนทั้งบาร์เซโลนาแล้วก็บาเยิร์นอะไรเงี้ยครับเขาทำ เขาทำ บาร์ซ่าก็เล่นสไตล์บอลเท้าสู่เท้าแล้วก็ยืนให้เป็นสามเหลี่ยมตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็พอไปทำบาเยิร์นก็ ใช้รูปแบบเดียวกันแล้วก็บาเยิร์นก็เล่นตามสไตล์บาร์ซ่าเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมว่าเขาเป็นเป็นคนที่เก่งที่แบบสามารถทำทีมสองทีมเล่นได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
Mario. Yeah, I will take Mario because he have an amazing left foot.
ถ้าเป็นถ้าเป็นอดีตก็ขอเลือกออสมาก่อนเลยครับแต่ว่าถ้าเป็นปัจจุบันก็ น่าจะเป็น ก็ขอเป็นธีรศิลป์แดงดาแล้วกันครับ ผมว่าเขาเป็นนักเตะที่เออ ความสามารถเฉพาะตัวดีอะไรเงี้ยแล้วก็จบสกอร์ได้แล้วก็ คือ ความแข็งแกร่งก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็เล่นบอลด้วยด้วย ด้วยความคิดที่ ยังไงอะ perfect อยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบความคิดดีมากอะไรเงี้ยในการในการเล่นฟุตบอลอะไรเงี้ยครับ
บุรีรัมย์โอเล กูคือบุรีรัมย์ กูจะไม่ถอยไม่เหนื่อยกูจะคอยเคียงข้าง กูจะร่วมสร้าง
จับคุยเร็วดิโอ้
Oh.
ผมปาตินโญ่ครับ
The answer is Fabinho. Four.
โอ้โห น่าจะ
You say that Okay. The answer is Jakapan and Camelo. Two.
อะไรวะพี่เอ็มไม่มาวะ
อืม
นอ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  ตัว
อยู่ไม่เล่น first M
ก็ไม่เล่นนะนาวินเล่น
ไม่เล่นชัก
จักรพันธ์ไม่เล่น
อืม คนแรกเป็นศิวรักษ์
That was that.
เอ่อ second โอเชล่า and third is ธีราทร
โอ้โห อะไรวะไม่รู้เลย
คำถามสุดท้ายนะครับ
เซ็งมากเลยโอ้โหง่ายเลย
Get yellow card.
ชาปุยยูผิด แล้ว
Yellow card and how much? ทำไม The answer
ตือเชาไงตือเชา
The answer is to Shao but
yes
but five card.
เออว่ะ
สำหรับรายการยอดโค้ชข้างสนาม จะเป็นรายการที่นำตัวแทนนักเตะของทั้ง ยี่สิบ สโมสร มาดวลกันความสามารถในความเป็นโค้ชว่าทีมไหนจะเจ๋งที่สุดในไทยพรีเมียร์ลีก โดยใช้เกมไทยลีกเมเนเจอร์ สองพันสิบสี่ ในการแข่งขัน สำหรับระบบการแข่งขันยอดโค้ชข้างสนาม จะใช้ระบบน็อกเอาท์แพ้ตกรอบ เพื่อหาคนที่เก่งที่สุดเพียงคนเดียวที่ไม่เคยแพ้ใครในรายการนี้ โดยในสัปดาห์แรก ชลบุรี เอฟ ซี ที่จัดทีมโดยพิภพอ่อนโมและเทิดศักดิ์ใจมั่น เอาชนะเพื่อนตำรวจที่จัดตัวโดยปกเกล้าอนันต์และวันเฉลิมยิ่งยง ไปด้วยสกอร์ สามสิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ขณะที่นัดที่สอง บี ซี เทโรศาสนะที่จัดตัวโดยชนาธิปสรงกระสินธ์และนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม เอาชนะแบงคอกยูไนเต็ดที่จัดตัวโดยสมปองสอนเหลบและวิทยาหมัดหลังไปด้วยสกอร์ สี่สิบหกต่อสามสิบ ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ขณะที่นัดที่สาม สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ที่จัดทีมโดยวิทิชัยทาทองและชัยณรงค์ทาทอง เอาชนะคู่ของ ที โอ ที เอส ซี ที่จัดตัวโดยวิชาญนันทศรีและทาคาฮิโร่คาวามุระ ไปด้วยสกอร์ สามสิบสองต่อยี่สิบแปด ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และในสัปดาห์ที่สี่ คู่ของธีรเทพวิโนไทยกับเอกพันธ์อินทเสน เอาชนะคู่ของธนากรแดงทองและเอกชัยฤทธิพันธ์ ไปด้วยสกอร์ ห้าสิบสองต่อสามสิบสอง ส่งให้บางกอกกล๊าสเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย และในสัปดาห์นี้จะเป็นการแข่งขันนัดที่ห้า ระหว่างสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และสโมสร แอร์ฟอร์ซ เซ็นทรัล เอฟ ซี และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญท่านผู้ชมพบกับรายการยอดโค้ชข้างสนามเทปที่เก้าได้เลยครับ
Four three three ไหม
โอ ที ที เหรอ เปิดเกมลุกเลยเหรอ
ก็กวาร์ดิโอลาสไตล์
บุรีรัมย์ก่อนเลย
บุรีรัมย์
เรื่องง่ายสุด
นี่ position goalkeeper เอามา
ต้องศิวรักษ์อะนะ
แชมป์มา
นี่ไงบวก
อ่า
นะโอ้โห
อ่ามา
เก้าล้านเลยเหรอวะ
ไม่เป็นไร
ค่าตัวแพงยิบหายศิวรักษ์เนี่ย ชัวร์นะ
โรเชล่า ไม่แพง
เชล่า
เทราทอน
ไม่เอาไม่เอา
ทำไม
ไม่เอา แพงจัด ฟาตินโยไหมศูนย์หน้า
แพง
ใช่เหรอ
ไม่ใช่นี่เหรอ ไหน นี่
สิบเอ็ดล้าน ตอนนี้เหลืออะไรแล้ววะแปดสิบสาม เปลี่ยนไหมเปลี่ยนทีมไหม
เปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวชับปุยก่อนเนี่ยชับปุยนี่เท่าไหร่ เฮ้ย
ต้องไปมิดฟิลด์
เออเจ็ดเจ็ดสอง ไปทีมอะไร
ก็ไปดูใครเล่นสุพรรณ
สุพรรณกับศรีสะเกษศรีสะเกษเล่นในบ้านดีนะ ประมาทไม่ได้ สุพรรณสุพรรณ
เดี๋ยว
ใคร
เอ้ยเดี๋ยวลินเดมัน
ลีเดมันเหรอ
แพ้
ยิงไปแล้วไม่ยิงแล้วลีเดมัน
เอาไก่
เซนเตอร์แบ็กพานุพงษ์ไหมพานุพงษ์ไหม
เซนเตอร์
โอ้โห ชัวร์ ราคาเป็นที่ยอมรับ
บี ซี
นี่นี่ชัวร์แบ็กซ้ายเลฟแบ็กไม่เอาเอาเซนเตอร์เดียวไดกิอิวามาสะเดียวฮะ
อ่า
เฮ้ยต้องไปนี้ก่อนโอ้โห บี ซี เทโร
บี ซี
ไม่แพงไม่แพง
ไดกิ
เฮ้ยเทโรเจอใครเดี๋ยวก่อน เพื่อนตำรวจชัวร์
ชัวร์ชัวร์
จัดให้แจมแจม
เลฟแบ็ก
เลฟแบ็กใคร
บา
บาสเหรอ
ไหน
เดี๋ยวบาสกับบาสกับนี่ใครดีวะ บาสกับเดี๋ยวบาสกับของสุพรรณน่ะ นี่พอๆเลย
Only ten point.
บาสเท่าไหร่
ต่ำ
สี่สองร้อย
อืม
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค ใครวะมิดฟิลด์ ไม่เอามันตรงชลบุรี
ไม่เอาเมืองทองชลบุรีเหรอทำไม
ก็ถูก
อ๋อเจอกัน
Next game เจอกัน จังไร
ไม่ไม่แน่นะ maybe นะชลบุรีไม่เสียประตู อ่ะ
Bangkok Glass.
บางกอกการ์ดนะชัวร์นะ บางกอกการ์ด ไม่เอาแอร์ฟอร์สหรอ เอาไม่แน่ กลับมาชนะทำไงอะ
Defender ไม่เอา Defender
ไม่เอาบิ๊กเหรอไว้เหมือนบุญยงนะเซนเตอร์แบ็ก
บิ๊กเหรอเออ เออ
ทีมชาติสี่เกมนะเฮ้ย
ตาโก้ แพงเวอร์
เจ็บเจ็บอยู่ ทาเชฟกี้ forward ดิ ไม่ถูกใจเลยอะ
อืม เชื่อสุพรรณ จักรพันธ์กับลินเดมัน
แพง
เมสซี่เจ
โอ้โห ชนะทิพย์เหรอ ไปดูอ่ะไปดู ว่านี่ดีฝ่า คุมสันคุมสัน
อืม
โชชิโมจิ โอ้โหสิบเอ็ดล้าน ชนะทิพย์เก้าล้านได้อยู่นะ ไม่เอาเหรอ ชิชนกไหม นี่ไงธนบูรณ์ play safe ไว้ก่อน play safe ไว้ก่อนธนบูรณ์ ไม่แพ้หรอกเทโล เขากำลังมาแรง ใส่ไปดิธนบูรณ์ ใครอีกอะ
มาริโอ
เมืองทองเหรอ มาริโอโยรอฟสกี้เหรอ
อันนี้ชัวร์
โอ้โหสิบสามล้าน บ้าไปแล้ว
อันนี้อะไร
ดัสกรทองเหลา อยู่ยาวไหม
สุพรรณ
เฮ้ยเป็นอะไรกับสุพรรณวะเนี่ย
ก็ชนะกับศรีสะเกษ
จักรพันธ์พรใสเหรอ ฮะ
อืม
ชัวร์นะ
ชัวร์ เฮ้ มันเบียร์ด้วย only one foreign นะ
เหลือสามสิบสามล้านแล้ว
ไม่เป็นไร three striker โซโซปะ
โอสถสภาใครวะโอสถสภา
อืม ก็ใคร True
ทูเหรอ
ก็ดูโอซาปาเล่นกับใคร
ชัวร์ไอชอบปาตินโยมากกว่ายิงแน่นอน
ก็ไปเอาเอาปาตินโญ่ ชัวร์ปาตินโญ่เล่นไหม
เล่นปาตินโยชัวร์เลยยิงอาร์มี่ชัวร์ forward คาเมโลโอ้ย ที forward เลยนะ
อืม
เดี๋ยวดูก่อนโอ้ยี่สิบเอ็ดล้าน
ดู True
ดูทัวร์
อ่ะ
เท่ากับปาตินโยเลยเห็นไหม เหลือเก้าล้านเก้า
ไม่เป็นไร <laughs> หนึ่ง ใช่ สี่แล้ว
ชัยนาทฮอร์นบินเลย
ใช่นะกับเล่นกับใคร
ดูชลบุรีเพื่อยิงนะชลบุรี พี่พบเปล่าเฮ้ยเมื่อกี้เหลืออะไรวะ เก้าล้านเก้าพอดีเลย อื้อหือ วันนี้แผนนำทีมพอดีเลยพี่พบอ่อนโม ศูนย์หน้าล่างจิ๋วจากชลบุรี โอเคนะครับ
ไม่ไม่
เออไม่เสียประตู
เออ นี่ select captain
ไม่เสียประตูพานุพงศ์หรือว่าศิวรักษ์ดิ
เดี๋ยว
ศิวรักษ์ด้วยนะไม่เสียประตูชัวร์ โอเคครับ
โอ้แจม
แชมป์ ชัวร์แมตช์อาร์มี่ไม่เสียประตูชนะด้วย
ใช่
แชมป์ได้ point เยอะเป็นกัปตันด้วย
แคปตันด้วย ใช่ใช่
โรเชล่าโรเชล่า you คิดว่าไง What you think
ก็ zero goals ก็โอเคก็โอเค
ก็โอเค
ก็โอเค
ได้คะแนนเยอะนะ
maybe ยิง
maybe
goal ด้วย
set piece ใช่ ไหม
set piece ใช่
ต่อมาพานุพงษ์วงศาไปเยือนศรีสะเกษ
ก็ same
same โรเชล่า
zero zero goal maybe set piece
กองหลังคือเหนียวแน่นเลย
ใช่ใช่
คือ defense good ไว้ก่อนเลยนะไดกิอิวามาสะ
อิวามาซา
พีรพัฒน์โนชยานะ แบ็กจอมบุกแห่ง บี ซี เทโร
บีซีเตโรอิน ก็ชนะด้วย
ก็ชนะด้วย
อ่า
ก็ชนะตลอดอยู่แล้ว
เออ
มาที่ ตั้มหน่อยเกตธนบูรณ์
ตั้ม บุสเกต
บุสเกตเมืองไทย
ไทยบุสเกตใช่
โหไทยนี่เยอะนะบุสเกตเมสซี่ดาเนียลต้นเมสซี่เจโอ้โห
ชิจานักเนย์มาร์
เยอะจริง เนย์มาร์ชิชนก
โอ้
โรนัลโดรีซอร์ธีรเทพวิโนไทยโอ้ ไทยแลนด์นี่เยอะจริงๆไม่ใช่
โจดีอัลบาเทราโตนใช่ไหม ไม่ใช่เหรออ๋อโอเค
มาที่สุพรรณบุรีจักรพันธ์พรสายกับบิยอนลีเดมัน ลีเดมันน่าจะยิงอีกนะ
ก็ ก็ inform เข้าใจไหมยิงกับ เมืองทอง
ฟอร์มดีต่อเนื่อง
also จักรพันธ์ so
จักรพันธ์เอาไว้ลากเลื้อยริมเส้นนะ
ใช่ใช่
มา forward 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 ปาตินโยยิงชัวร์เพราะว่ามีมีเป็นคนเลือก
ปาตินโญ่นะ อ่า every time <laughs>
แล้วก็
True
ทูเป็นไง
ไม่รู้เล่นกับใคร Play again who
โอสถสภา เจอกับสมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
เล่นในบ้านด้วยราชมังมีแน่ๆชนานันท์
ยิงไหม ยิงชัวร์
อิบราฮิโมวิชเมืองไทยอีกแล้ว
<laughs> โอ้
ดูไทยแลนด์มีทุกมีทุกคน ตอนนี้ฉายาเมืองนอกมีหมด มาที่พิภพอ่อนโม
เล่นกับ
นี่เป็นตัวจิตวิทยา แข็งแกร่งมากนะเพ
Play again
กับ
Play again เมืองทองนะ
เอสซีจี เมืองทอง น่าจะยิงนะ
ไม่รู้ you
หลังจากเมืองเมืองทองแพ้เราก่อนไง
อ่าโอเค
เมืองทองแพ้เราปุ๊บพอแมตช์หน้าไปเจอชลบุรีโดนพิภพยิงอีก คราวนี้จะแบบเป๋ปุ๊บแล้วเรามีสิทธิ์ขึ้นไป ได้รักษาแชมป์อีกปีหนึ่ง
โอเค I understand. Okay.
อาจจะไม่ค่อยถูกใจแฟนเมืองทองเท่าไหร่แต่ก็ขออภัยครับ ผมว่าผมมั่นใจในทีมที่ที่จัดร่วมกับชาปุยก็แบบว่า โชว์ผลงานได้ดีแน่นอนในสัปดาห์ ที่จะถึง ผมว่า ต้องเป็นทีมที่ คัดมาแล้วอ่ะ ของจริงจัดให้จำๆนั้นนี้ ชาปุย ติวเตอร์นี่
<laughs> No, uh, yeah, of course I have confidence in this team. We have three players from Buriram and we win again Army. It's a away game, but we win. Then B C Tero, they are first now and they have a lot of confidence. We have also three players from B C, so and then Suphanburi, they win last week again Muang Thong, also confident. And then we have Chonburi, we try with Chonburi, maybe they score again Muang Thong, am I?
Yes ชัวร์
And then True Ibrahimovic, uh,
<laughs>
ก็ยิง every time ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ซ้ายขวาได้หมดหนักทั้งหนักทั้งซ้ายหนักทั้งขวา
เออ ใช่
กำลังมั่นใจครับ
ก็จบลงไปแล้วสำหรับรายการยอดโค้ชข้างสนามเทปที่ เก้า โดยในเทปที่ สิบ จะเป็นการจัดตัวของสโมสร Air Force Central เอฟ ซี รอติดตามชมกันครับ
กูคือบุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น